อ่ะมาต่อกันแล้วครับ บางที คุณหมอระดับสูงเขาก็มีถาม หลวงพ่อหลวงพ่อเขาก็เรียนสายนี้ก็มีเยอะนะครับผมพระ บวชตั้งแต่เด็ก เรียนจบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ตั้งคำถามกันอย่างนี้แหละครับเราก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีอย่างเงี้ย ไวรัส คอมพิวเตอร์ กับไวรัส หรือโรคระบาดในตัวคน เหมือนกันไหม มีคำถามนี้มานานแล้ว น่าจะ หลายเดือนแล้ว บางคนเขาก็ตอบไปบ้างแล้วบางทีเขาเขาสอบอาวุธนะครับผมแต่อย่างอย่างผมเนี่ยเอาความรู้ไว้ แล้วก็ บอกลูกบอกหลานอัด วิดีโอหรือเขียนใส่กระดาษ บางทีก็จับคู่กัน ได้ทั้งนั้นแหละครับสอบนักเรียนนายร้อยหรือสอบอะไรได้ทั้งนั้นแหละ สมัครพระครูก็อย่างนี้แหละเขาบอกไม่ผิด ผู้ทรงบอกไม่ผิดสนับสนุนให้บวช ต้องบวช แต่เด็กท่องหนังสือปฏิบัติได้ คุณก็ไปสอบเข้าหมอระดับสูง เรียกว่าอย่างน้อยได้แล้วห้าคะแนนสิบคะแนนได้มากกว่านั้นอีก ทำไงได้เนาะระบบไม่มีปิดกั้นนะครับไม่มีปิดกั้นกัน ระบบเนี่ยนะโอมิครอนนะ เดียสื่อ หากันเขาไม่ไม่มีปิดกั้น เพราะว่าพระองค์บอกแล้วว่าสนับสนุน ให้บวชไม่ใช่ว่า ต้องปลูกต้นไม้เก่งๆดูแลธรรมชาติปัจจัยทั้งสี่และห้านะครับผม ไวรัสคอมพิวเตอร์หรือ telecom กับ ไวรัสโรคระบาดใน ตัวคนและสัตว์ เหมือนกันไหม ผมตอบ ว่าเหมือนครับ ทำไมถึงผมถึงตอบอย่างนี้ เพราะว่า เขาผูกไว้กับ ธรรมชาติปัจจัยทั้งสี่และห้า ก็เหมือนผมเป็นช่างผมก็เรียนเทคนิคมานั่นคือ เทคโน แล้วก็ เกี่ยวกับ สัญญาณการสื่อสารเขาจะเรียกว่าตัวต้านทาน มันจะมีแถบสีมีขีด แต่ถ้าเรียนเจาะจงแล้วเขาจะรู้ตัดต้นไม้ปุ๊บขาดปั๊บ เนี่ยนี่แหละครับโทรทัศน์พังปุ๊บวิทยุระเบิดปั๊บ โทรศัพท์โทรศัพท์ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าตัดต้นไม้ปุ๊บคันนี้เริ่มละ ซื้อโทรทัศน์ใหม่เลย นั่นคือ ครูบาอาจารย์พวกเราสอนกันมาอย่างนี้ นั่นคือความรู้อย่างหนึ่ง ไม่ได้อย่าไปตัด ทำไมถึงต้อง ใช้คำว่าเหมือนกัน เพราะว่าสัญญาณผูกไว้กับ ออกซิเจนที่บริสุทธิ์ ดาวเทียม ผูกไว้กับต้นไม้ต้นไม้หายออกซิเจนเราหาย ถูกต้องไหมครับ ออกซิเจนเราหาย ผูกไว้กับความชื้น ออกซิเจนหายแล้วเราก็ภูมิต้านทานน้อยลง หรือที่เรียก เป็นโรค บกพร่อง เอช ไอ วี ตัดต้นไม้กันมาบกพร่อง ภูมิต้านทาน เราอ่อนแอ ความชื้น พื้นที่เป็นสีแดง มีสารพิษ ยาฆ่าแมลง ซึมเพโตปิโตปิโตรเลียม ซึมซับ ทำให้ใต้พื้น สะสม ไวรัส สะสมโรคระบาด นานาชนิดดื่มกินทานเข้าไป หายใจเข้าไป นะครับผมสัมผัส แม้กระทั่งละออง นะครับ ผมเข้าใจนะครับผม บางคนก็บอกเอ๊ะทำไมโทรศัพท์หมุนติ้วติ้วนี่แหละ เขา ผูกไว้กับธรรมชาติ แล้วให้สนับสนุนให้เราปลูกกลับคืนเหมือนตามข้อกฎหมายยังไงอย่างนั้นที่ผมเคยเกริ่น นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังรอ ยังรอว่า อย่างว่าเนาะ บางทีสื่อสารกันไม่เข้าใจกันปิดคัตเตอร์คลัสเตอร์ บางทีเขาก็ยังแปลไม่ออก ที่ไหนได้อะกว่าจะรู้โอ้โหป่าเฉลิมพระเกียรตินี่เองเหมือนที่คุณพ่อพ่อหลวงไม่หลวงทรงเออนะครับ แล้วก็มันมันระบุไว้ในข้อกฎหมายคุ้มครองและบังคับใช้ จริงเนี่ยถ้าติดคุกเอาติดคุกจริงนี่ ติดไปนานแล้วนะ <laughs> พวกเราทุกคน คนเป็นพ่อแม่ก็ไม่บอกเนาะอย่างว่าเนี่ยปู่ย่าตายาย นี่ก็รอรอ เขาเรียกว่า หมายศาลขอความร่วมมือดีกว่า ออกที่บ้านวัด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  เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทุกแปลง นั่นก็ต้องให้ทางกรมที่ดินเขาแล้วก็ป่าไม้ จะได้เอา เสาล้อมระยะห่าง ออกสื่อกันไว้ทิ้งระยะห่างกันห้ามนั่งใกล้กันอะไรวะ ลูกประหลาด ลูกบ้า <laughs> ยังนั่ง